สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทย เรามา สร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับท่านผู้ชม ครับก็พามาชมการทำงานหน้างาน ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ขุดตอม่อหล่อเสาเทคอนกรีต วันนี้เรา มาอยู่กันที่ RB 135 เสา 26 ต้นหลังจากฝนตกแล้วก็ เอาสักหนึ่งคลิป ครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นการทำงานเรามาปรับ บอททอมนะครับปรับแบบใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมง เบอร์ 14 นะครับท่านผู้ชม คงเข้าไปไม่ได้นะครับก็เก็บประมวลภาพ เป็น คลิป ให้ท่านได้ชมกันแบบเละๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ RB 135 เสา 26 ต้นเรามาทำการสร้างทางรถไฟ นะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆบางทีท่านสงสัยว่าเราทำอะไรกัน ครับแอดมินพามา ชมการ สร้างทางรถไฟครับ สร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับท่านผู้ชม ฝนตกหนักนะครับ ทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ก็ มีสภาพ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เสา 26 ต้นนะครับ RB 135 บ้านข่อยนะครับอำเภองาวลำปาง มาจากพะเยากันแล้วครับ นี่คานวางไว้แล้วนะครับตั้งแต่เบอร์ 18 ถึงเบอร์ 26 ก็ได้เท่านี้ก่อนนะครับยังไม่ครบเสร็จสมบูรณ์แบบดี ช่วงบ่ายๆนะครับ 14:12 น.วิ่งไป สถานีงาวมาครับจากพะเยาไปงาว จากงาวก็มาเข้า บ้านข่อยนะครับ ในเขตลำปางเหมือนกัน ก็เก็บ ภาพ บันทึกเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตอนเช้า ฝนตกนะครับไม่ได้ลงคลิป ช่วงบ่ายๆ ก็บันทึกคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอัปเดตกันนะครับอัปเดตการสร้างทางรถไฟสาย เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เบอร์ 14 นะครับท่านผู้ชมปรับบัตทอม ใช้ซูมเอานะครับท่านผู้ชม เละนะครับเข้าไปไม่ได้รถเข้าไปไม่ได้ ก็บันทึกเป็นคลิปนะครับการ สร้างทางรถไฟนะครับการยากง่าย แต่ละหน้า หน้าแรงก็สบายหน่อย หน้าแรงสบายพอเข้าหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะครับ เละไปหมด ช่างอาร์มพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ ก็มาคุมอยู่ RB 135ดูไกลอยู่นะครับ แต่ละทีมก็ประมาณ20 15 20 โลนะครับ ตะเวนกันไป ทั่ว ตั้งแต่พะเยามาถึงลำปางถึงงาวเนี่ย บ่ายๆก็อัพให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสักหนึ่งคลิป ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เช้าฝนตก เยอะนะครับตกเยอะ ท่านผู้ชมเห็นสภาพ หน้างาน แฉะไปหมด ครับจะไปไหนมาไหนก็ลำบากแล้วครับ จะมาเสิร์ฟเหล็กเสิร์ฟปูน นะครับท่านผู้ชมลำบากหมด เอาหน้าฝน เนี่ยนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปกันแล้วกันนะครับ 3,300 Subscribe นะครับท่านผู้ชมเข้ามา ให้การ สนับสนุนให้เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้กับแอดมินนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ เรามาปรับแบบ นะครับท่านผู้ชมก่อนจะเทหัวเสา เบอร์ 14 นะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ bottom ชาวบ้านก็ไม่รู้จัก ก็มาปรับแบบนะครับต่อไปก็จะใช้ศัพท์ชาวบ้านแล้วกัน ควบคู่กันไปกับศัพท์เป็นทางการ มาปรับแบบนะครับท่านผู้ชม ปรับแบบหัวเสาก่อนจะ เทหัวเสา เนี่ย ปรับแบบเสร็จก็จะเทให้มันมาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ครับเราก็จะใช้ หล่อปริ้นหัวปริ้นนะครับหัวปริ้น แล้วก็วางคาน เนี่ยนะครับวางคานเสร็จแล้วฝนคลื่นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ไล่หลังมาแล้ว นะครับบรรยากาศ บ๊ายบายนะครับ ก็อัพสักหนึ่งคลิป เรามาปรับแบบเบอร์ 14 เพื่อที่จะเทหัวเสา RB 135 เสา 26 ต้น ช่วงบ่ายๆฝนไล่หลังมาแล้ว นะครับก็บันทึกเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมสักคลิป ขอบพระคุณนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้คนทำคลิป เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับเรามาจากสถานีงาว ตีเข้ามาที่ RB 135 แถวบ้านข่อย ปรับแบบปรับบัตทอมนี่แหละนะครับปรับแบบ ใช้เวลานานนะครับต้อง ใช้ ลอก ดึงปรับระดับเพื่อให้ได้ตัวเลข ให้ตรง กับที่ออกแบบมาแล้วก็จะมาร์กจุดเอาไว้ ครับดึงแบบให้เข้า รูป ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม 3,300 Subscribe ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรา น่าจะได้สักคลิปเดียวนะครับ นี่ครับฝนไล่หลังมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวก็คงจะเปียกกันละ ครับเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยลองชมดูนะครับเนี่ย ถ้าหน้าฝนแล้วจะมาแขวนคานก็ลำบาก คานเขาเรียกภาษาช่างกับอาร์เกเดอร์ครับท่านผู้ชม ครับภาษาชาวบ้านเราเรียกคานแล้วกัน ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเละเหลือเกิน ครับพอ อัปเดตได้บ้างนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีคลิปเดียวนะครับเราร่ำลากัน ที่ RB 135 บ้านข่อย อำเภองาวลำปาง โชคดีมีเงินใช้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ